สลัม
แต่สลับ
สลัมเอเดียคุณ
ไม่เคยเล่นอ่ะ
สลัมสลัม
สรัมจำต่อ
โอ้โหเอ้ย
มาอยู่ฝั่งนี้หมดอะไรเงี้ย
ไม่
ทำไมพี่เล่นบทนี้เนี่ย
เปิดโปรมองได้ไหมเปิด
one shot one kill อ่ะ
ไม่
ไม่ค้างอ่ะ
อยู่ได้ครับ
โนไม่หมดเฟส
เอาทีเดียวตายเหรอพี่อา
อ้า
โอ้โหโดนจะเปิดมาจะฟัก เอ้ยโอ้โหโดนลอย
แล้วซีไฟทำไมมันกิ้ง
ไอ้ระเบิดโกงกว่า
มันเป็นก็เปิด Chaos Mode อะ แสดงว่าน่าจะโดนนัดเดียวตาย
เอ้ายิงไม่โดนอีก
นัดเดียวตายแน่นอน Chaos Mode
เอามาตาม 6วิ ให้เยอะมาก
เดี๋ยว
ตอนนี้ดิโปร RPG แม่งอมตะก็ยังไม่อยู่อ่ะ
มันไม่ควรดีใจนะ6 วิเนี่ย
แอน อุ้ย
เจอแล้ว
ได้ผลเป็นวงกว้างนะไอ้เขียว9เนี่ย
ปืนช้าว่ะไอ้เอ้ยเอาพกบอมมาเล่นดิ
เวรกรรม
เดี๋ยวมันมีแค่3นัดกลัว
โอ้โห
นี่ไง3นัด นี่ไง
บังเอิญ เรียกแบบนอส โนฟาเซีย
เราสครับเราสครับ เอ๊ะยิงโดน
ยิงยากอะ
ยิงตัวเล็กก็ยิงโอ้ยยิงเนี่ย
เออตัว
เอื้อประตู
เอาปืนมาจากไหน
เฮ้ยมีซีไฟด้วยแบบเฮ้ยน่าซื้อซีไฟมาเล่นมาก หน้าวางบอมมัน
พกกลนี่ราคาเท่าไหร่ได้พี่อา
200 กว่า
พี่บอยมึงไม่เห็นกูเหรอพี่เอ๊ะไม่เห็นกูเหรอ
เฮ้ยพี่เคนโดนระเบิดได้ไงเนี่ย
เฉียวเฉียวก็ตายนะใช่ไหม
เมื่อ กี้วิ่งอยู่ตามข้างหลังพี่เมื่อกี้
อุ้ยลั่น
ไม่ตุยหลังไม่บอยหรอ
หมาศึก
รอดักรอดักแม็ก
เอาปืนมาเล่นหน่อยนะท่าน
เฮ้ยพี่อาร์ม6/1เลยว่ะพี่อาร์มอยู่ไหนเนี่ยทำไมฆ่าได้เยอะจัง
วิ่งวนไปวนมาแถวเนี้ย
แบบนี้โคตรหลงเลย
เฮ้ยพี่อาร์ม last shot อะ
ตอนนี้
พี่ เหี้ย
ด่านนี้ยิงไปเถอะ
ไม่ มัน
ด่านนี้ยิงไปเถอะ
มัน
ด่านนี้ยิงไปเถอะ
มันไอ้โอ้โหโคตรโหด น็อตมึงก็โหดไปนะโดดยิงกลางอากาศอะ
โหดกระโดดยิง
โอ้โหโดนกลางอากาศ
Chain Killer.
คือไอ้โหมดเนี้ยมันมีมานานแล้วแต่ไม่เคยได้เล่นอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยเพิ่งมาได้เล่นก็วันเนี้ย
จริงอ่ะ
จำไม่ได้ละ
ชาออนเนี่ยนะ
เออไม่มันหลงอะพี่อาร์มนะแล้ว
ย้อน
ไอโหมด
ยิงปืนมันไม่ค่อยโดนด้วยนะ
อืม
อะไรนะพี่โหมด
แต่เมื่อ
ย้อน
นัดเดียวตายเนี่ยนะ
กี้น่าจะเป็นแบบ
ใช่นกไม่มี
เมื่อกี้น่าจะเป็นแบบ Play of the Time
ยิงกูยังไงนะพี่บอย
โดนตัวเองไปด้วยนะ
ก็เรียกว่าพีชีพ
โอ้โห ม้าหมุนเรามาไอ้ม้าศึกเหรอ
หมุน
เปลี่ยนชื่ออะไรวะ
แม็กเอามาเล่นหน่อยดิเฮ้ย
โอ้มาสามมาสามจะรอดหรือไม่ ตุ้มหนึ่ง
แล้วว่า CKT ด้วย
มาหมุน เอ้ยโดนเก็บไปแล้วแบบโอ้โหยูนุ
จิมก็เล่นเหมือนสไนด์
ปืนพกไก่ไว้ใจผมครับ
อืม อุ้ยอุ้ยกระสุนกระสุนเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวข้างล่าง
อย่ามาใกล้กูอย่า
ลากก่อย
Smoke weed every day
โอ้ทำไมผมกากมานี่เนี่ย
บอกแล้วปืนพกอย่าดูถูกกู
ไอ้กูเอาพกบอมมา มีพกบอมมาดิ
ตกใจ
ถ้ามีพกบอมนะแป๊บเดียวไม่ก็
มีดลอยพี่ฮามไหมเอาไหม
ช็อตเมื่อกี้น่าจะเป็น Play of the Game นะพี่กระโดดยิงให้ช็อต
สายตุ๋ยเอาไหมฮะ ยิงยากว่ะ
โอ้ย
อุ้ย
อู้ยิงไม่โดน
คือยิงยาก
โอ้ค่า15ตาย8อะ
ชอบปืนพกตรงที่มันมีปืนระเบิดให้ยิงนี่แหละ
มัน
ปืนหลักอ่ะไม่มีตัวกระบอกที่ ก็ยิงระเบิด
โอ้โห มาศึกเรามาแรงนะตอนนี้
เฮ้ยเอา
มาสึกโดนอีอีอีค่ะ
เนี่ยไปปืนพกนี่มันยังแบบช้าๆนะถ้าเป็นแบบปืนกล <laughs> โอ้มันแป๊บเดียว
ปืนกลอะ ลองกัน
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย
มันเป็นเกมไวไว อ้าวแหละ
ใครมันปาระเบิดแฟลชไอ้กูรู้เลย
ยิงลูกสุดยิงไม่ออกอ่ะ
ว่าไอ้บอย CKT คนนี้แน่นอนนะครับโอ้โหมันปาระเบิดแฟลชนะครับ
คาราคอม ทำลายเพื่อนร่วมทีม
นี่ ไม่ใช่พื้นที่ผมนะพี่
ครับ เอ้า
อู้ปืนพกคู่แม่งขี้โกง
เห็นแล้วลั่น อะไรนะ
ปืนพกคู่แม่งตุบตับตุบตับตุบตับ ยิงรัวปืนพกคู่
ความเร็วในการลั่นกระสุนไง ผมต้องกระบอก
ไอ้แม็กเดี๋ยวกูเอาปืนมายัดฟาสก่อนไหม
เดี๋ยวผมจะตาย
แอดฟาสปืนยัดฟาสเหรอ
ก็ยิงไม่เข้า
เฮ้ยแต่ เดี๋ยวไอ้นี่ยิงไม่เข้า balance หายกาย
มันหายได้ยินตูเข้าไป
โอ้ยบอย CKT นะ
เล่นมาเล่นชัดมากเกินไปหรือเปล่า อุ้ยเกือบโดนดีมันโยกหลบได้ โหหน่วยหน้ามีเกี่ยวศัตรูนะเก็บเกี่ยวเข้ามาคือเอาคืน
เอาปืนเอา มันโยนปืนได้ครั้งเดียวพี่
อ๋อ อมตะอมตะ
ถ้าระเบิดควันฆ่าคนตายเป็นไงวะเนี่ย
อ๋อ
แคทพิษไงแม็ก
ตุ้มถ้าโดนไอ้เหี้ยนี่นะ <laughs> เป็นไงเนี่ย
ขวา
ต่อไปปืนพกไหมล่ะไอ้ปืนกลไหมล่ะพี่
อุ้ย
เดี๋ยวปืนกล
ไม่รอดหรอกสองด้านขนาดนี้
แต่ปืนพกก็สนุกดีนะ
มองเข้ามอง อะไรนะ มันเป็นอะไรก็
เดี๋ยวเอา
ปืนพกก็สนุกดี
แต่ไม่ได้ซีเรียสอ่ะ
K5 ตีบวก15แป๊บนึงพี่
โอเคเอามาตายอยู่
ไอ้
โดน
K5 นี่มันตระกูลเดียวกับปืน K ไอ้ดาบ K9 เหรอวะกาย
เฮ้ยใครมาข้างหลังใครมาข้างหลังมาฐาน
ไม่ตัวใครผมไม่ได้เล่นใครผมไม่ได้เล่นใคร
หมวกแดง
ใครคอดกัน
หัวแดงมาเชียร์ เป็นเดินน้อยหมวกแดง
หมูเบลเล่หมูเบลเล่
เฮ้ยใครควงที่เคสี่ฮะ
ไปใครมาตุยหลังวะ
เฮ้ยรู้ด้วยเหรอ ได้ยินด้วยเหรอพี่อาม
มันได้ยินเสียงอะ ได้ยินเสียงแต่นู่นเลยตั้งแต่ฐานพี่อะน่าจะเสียงปากปะเหมือนแบบเพิ่งข้าม
โอ้โหได้ยินด้วยเหรอ
แม่งได้ยิน
เค นี่ปืนกูเสียงดังขนาดนั้นเลย
ไหน มันต้องพิสูจน์ว่าให้เค45จริงว่าต้องควักออกมา
เฮ้ยเซ็กจัดโหดเกินไปว่าฟุกหรือเปล่าวะ
ฮะ
นั่นไงโดนละ
เอื้อ
ไอ้บอสซีเคทีคนทนหน่อย
คนเรายังเยอะไม่พอนะมันเลยยังไม่
เยอะไปก็รำคาญเลย
เฮ้ยระเบิดใครวะ
ระเบิดเป็นแบบ
ไปก็มั่ว
โอ้ย
โอ้ยเอาหมอสองนะ
ขอสองผมขอสอง
เฮ้ยพวกกูไม่ขี้โกงอ่ะแบน
อุ้ยเอาโหเต็มหน้า
เอาไงเอาปืนพกคู่มานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่ง
ก็อยู่ที่อัตราการ
เฮ้ยต้องพกระเบิดด้วยจังหวะนี้แม่งก็นัดเดียวตายนะ
เอามินิยูซี่เอามาเลยไอ้มินิยูซี่ ปั๊บ แม็กเลย
โอ้โหพี่เคนแม่นจังวะ
อุ้ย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 กระบอกสอง
พี่เคนพี่แม่นจังวะพี่พ่อพี่เป็นเจมส์บอนด์นะ
กายกายกาย เอา RPG มาใช้ได้นี่เลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห นี่ไงมาแล้ว RPG มาแล้ว
12ไม่มีครับ ฮัลโหล
ยิงไม่โดน
ฮัลโหลเอือก
คือพี่แอบพี่มันห่างกันมันคือมันมีไม้ขั้นอะแต่ผมยิงไม่โดน
แม็กเล่นพกบอมแล้วอะ
RPG รุ่น2
เอ้ยเซ็กจัดมันฟุกวะเนี่ย
อุ้ยกูเห็นแล้วว่าแบบ ไม่ทัน
เฮ้ยมันนำมาเราแล้วเฮ้ย แปะไว้ทำไมเนี่ย
เซมาลือ
รอ
ตาบอยแจกคิวนี่มา
แม่บอยแจกซิล
แม็กบอกไอ้ป่าบอยนี่มึงแจกคิวนี่มา
บอยมึงแจกคิวเหรอตายทั้ง22แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาเรียกแบ่งๆกันไปทั่วถึง
ไอ้เหี้ยแล้วรหัสเก่านี่2ดาวได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยากรู้
รู้
เอ๊ะทำไมมันโดนพลิกแบบพลิกเลยวะ
เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยไม่ใช่ละ ต้องเอาไพทอนมาเป็นคาร์บอย
ไพทอนนะปืนลูกโม่ไง
มันแรงก็จริงนะอ้าวอ้าวทางตัน
เออตุ๋ย
ออกไม่ได้